Good Morning World
你好ครับ
หนีห่าวค่ะหนีห่าวคุณอนันต์พัฒน์และหนีห่าวคุณสุชาติแล้วก็ต้าจีห่าวคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ครับ <chuckles>
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับพี่โบทางนู้นแบบอากาศเป็นยังไงครับ
โอ้เช้านี้ได้เจอสิ่งที่ไม่ค่อยได้เจอมานานเหมือนกันเนาะเพราะว่าเช้านี้อากาศขึ้นเป็นสีม่วงค่ะ
อุ้ย
อืม
น่าจะ PM ค่อนข้างเยอะมองออกไปนี่ขมุกขมัวไม่ได้สดใสเหมือนกับทุกๆวัน
ค่ะ
อ๋อ
ความเย็นนี่วันนี้เช้านี้น่าจะอยู่ในระดับ
อืม
9 องศา แต่ว่า PM น่าจะมา 200 กว่าเลยค่ะ
โอ
เช้านี้ก็
้
อาจจะต้องรอยาวๆไปจนถึงวันพรุ่งนี้สภาพอากาศน่าจะดีขึ้นที่ดูตามพยากรณ์อากาศนะคะ
ค่ะ อืมค่ะบ้านเรากรุงเทพก็
ฮะ สาเหตุอะไรอะทำไมมันถึง
PM เหมือนกัน
ทำไมมันถึง PM อะครับ
นานแล้วที่ไม่ค่อยได้เจออากาศแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะค่ะ เพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเป็นช่วงปลายต่อระหว่างการกำลังจะเข้าหน้าหนาวกับฤดูใบไม้ร่วง
อ๋อ
ก็มีความเป็นไปได้ว่าลมที่มาจากอาจจะมาจากทางเหนือหรือทางอีสาน อาจจะหอบพัดพาเอาฝุ่นละอองมา ก็มีความเป็นไปได้แต่ว่าปักกิ่งนี่ต้องขอยืนยันอีกทีนึงว่าไม่ได้เจออากาศแบบนี้นานพอสมควรแล้วค่ะวันนี้ตื่นมาก็ยังรู้สึกว่าแปลกใจนิดหน่อยว่าค่อนข้าง
อืม
ขมุกขมัวอย่างมากกว่าทุกวัน เพราะไม่งั้นทุกวันจะค่อนข้างใสกว่านี้ค่ะ
อืมก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ตัว
อื ม
PM เนี่ยทำให้เราแบบเกิดอาการภูมิแพ้จามเจิมอะไรกันแย่เลยทีเดียวแหม แล้ว
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแล้วเรื่องของโควิด-19 เขาการควบคุมอะไรของเขาเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ครับ
ถ้าทั้งสองท่านผู้ฟังได้มีการติดตามการประชุมสมัชชา 20 ที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนาะก็จะเห็นว่านโยบายของในเรื่องโควิด -19 ยังคงดำเนินต่อค่ะ ก็คือโควิดเป็นศูนย์เนี่ยยังคงทำต่อ หลายคนพอฟังแล้วรู้สึกว่าเข่าอ่อน
โอ้
คิดเลย
<laughs>
เพราะว่าจากการมีความคาดหวังว่าเอ๊ะทุกอย่างมันจะมีอะไรที่ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
แต่ว่าพูดอย่างนี้ค่ะ ก็คือว่า เข้าใจง่ายๆก็คือ นโยบายยังคงเดิม แล้วก็ ผู้กำหนดนโยบายยังคงเป็นคนเดิมอ่ะเพราะนั้น
ค่ะ
เราอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยมาก ในช่วงเวลาถัดไปที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
ซึ่งก่อนที่จะเกิดการประชุมสมัชชา 20 หลายคนก็มีความคาดหวังว่าหลังจากการประชุมแล้วอาจจะมีนโยบายอะไรใหม่ๆที่เข้ามาแล้วทำให้หลายคนใจฟูขึ้น แต่ว่าณตอนนี้ก็
อืม
คือ ก็พอเห็นคณะทำงานเองเห็นผู้กำหนดนโยบายเองแล้วก็ความหนักแน่นในการออกมาประกาศในการประชุมก็หลายคนก็รู้สึกว่าใจแฟบลงไปเยอะพอสมควรว่าอ้าวก็จะต้องกลับมาอยู่ในภาวะเดิมๆแต่ก็มีความเชื่อค่ะว่าเขาน่าจะมีวิธีการค่อยๆปรับในแบบของเขาเพราะว่ายังไงก็ตามแต่นโยบายโควิดเป็นศูนย์ของจีนก็ยังคงต้องทำต่อ
อืม อืม อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนที่อยู่ที่ชนเผ่าจ้วงหวังซีแน่นอนว่าตอนนี้ หลายพื้นที่ในจีนนะคะก็มีการ ต้องใช้คำว่า จะเรียกว่าล็อกดาวน์ก็น่าจะใช่อย่างที่กวางซีเองเขาก็บอกว่ามีผู้ติดเชื้อพบผู้ติดเชื้อแล้วก็มีการล็อกดาวน์มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือพออยู่อย่างนี้มาหลายๆปี
อืม
การฟังก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ไม่ได้มีความตื่นเต้นมากเพราะทุกคนก็เหมือนกับอยู่กับสภาพแบบนี้มาเป็นเวลานานแต่
อืม
ค่ะ
แน่นอนว่าทุกคนก็มีความหวังแล้วก็อยากจะ ได้มีโอกาสเดินทางเหมือนกับที่คุณสุชาติเองก็ถามฉันทุกครั้งเวลาที่เราเจอ่กันว่าเมื่อไหร่ที่คนจีนจะได้มีโอกาสออกไปก็เชื่อมีความเชื่อว่าหลายหลายคนหลายภาคส่วนอะไรเงี้ยก็มีการเตรียมการสำหรับตรุษจีนซึ่งกำลังจะมาปีหน้าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแต่ณตอนนี้ค่ะในเรื่องของการเดินทางแม้กระทั่งการเดินทางข้ามพื้นที่ในจีนเองอย่างที่เล่ามาตลอด
ใช
ล่าสุดก็มีคนในออฟฟิศเพิ่งกลับมาจากทางใต้ของจีนก็ยังคงใช้คำนี้แล้วกันค่ะก็ยังคงลำบากอยู่คือเดิน
ฮะ
อืม
ทางได้แต่ว่าในเรื่องของขั้นตอนกฎเกณฑ์QR code สุขภาพอะไรเงี้ยก็ยังคงเป็นสิ่งที่ใช่เขาก็รู้สึกว่าถ้าจำกัดได้หลีกเลี่ยงได้เขาก็อยากให้งดการเดินทางก็ยังคง
ยังเข้มงวดอยู่ อืม
เป็นคล้ายๆเดิมเนี่ยค่ะ
ครับซึ่งเรื่องข้อมูลของสำหรับการที่เขายังคงมาตรการอันนี้ไว้มันก็ต้องฟีดมาจากกระทรวงสาธารณสุขของจีนใช่ไหมฮะ
ก็มีส่วนหลายส่วนค่ะที่ร่วมกันดูแลเพราะว่าจริงๆของเราเนี่ยศบคเรายุบไปแล้วเนาะแต่ของจีนเนี่ยเขาก็ยังมีแถลงอยู่เรื่อยๆค่ะเขาก็
ฮะ
อืม
อืม
ยังมีหน่วยงานที่กำกับดูแลเฉพาะในเรื่องของโควิดอยู่แล้วก็ในแต่ละวันเขาก็ยังมีออกมาบอกว่าในแต่ละพื้นที่มีพื้นที่ตรงไหนพบผู้ติดเชื้ออะไรเงี้ยคือต้องบอกว่า ในจีนเองเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนในไทยตอนนี้เพราะว่าในไทยเนี่ยเข้าใจว่า หลายคนก็คือได้รับวัคซีนไปเต็มๆแล้วแล้วก็คนส่วนใหญ่กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติดิฉันเห็นเพื่อนๆมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศกันเยอะเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ในขณะที่จีนเองเนี่ยแม้กระทั่งอย่างที่บอกไปการเดินทางข้ามพื้นที่ก็ แม้แต่ในข้ามมณฑลในจีนเองเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องที่ลำบากแต่วันก่อนน่ะดิฉันเห็นข่าวดีข่าวหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งน่าจะทำให้หลายคนรู้สึกว่าน่าจะเป็นข่าวดีพอสมควร คือจริงๆแล้วต้องเล่าทั้งสองท่านคุณผู้ฟังฟังว่า
ค่ะ
เที่ยวบินที่บินตรง จาก ทางไทยเนี่ยเข้ามาที่ปักกิ่งไม่มีมาเป็นเวลาน่าจะยาวนานพอสมควรละ
ฮะ
แต่ล่าสุดเนี่ยค่ะเห็นมีการเปิดเที่ยวบินของสายการบินจีนเนี่ยบินจากกรุงเทพมาถึงเทียนจินคือเทียนจินเนี่ยเป็นเมืองที่ติดกับปักกิ่งค่ะเพราะฉะนั้นการเดินทางจากเทียนจินมาปักกิ่งเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาคือจริงๆแล้วถ้าไม่ติดโควิดเลยนะ
ฮะ
เดินทางเนี่ย30นาที
โอ
คือคล้ายๆ
้
อ๋อ
คนที่อาจจะอยู่ไปทางปทุมธานีรังสิตเลยไปใกล้ๆอยุธยาแล้วเข้ามาทำงานกรุงเทพคือ
ค่ะ
ฮะ
มันใกล้ขนาดนั้นแล้วก็วันที่เห็นข่าวเนี่ยก็รู้สึกว่าก็อย่างน้อยอ่ะเราเวลาที่สมมติว่าหนึ่งเราจะไปกรุงเทพหรือสองคนจากกรุงเทพมาไม่ต้องไปเมืองปลายทางทางใต้ที่แบบโอ้โหต้อง กักแล้วกว่าจะมาถึงที่ปักกิ่งเนี่ยต้องบินมาใช้เวลาหลายชั่วโมงคือเทียนจินเนี่ยมันมีความใกล้มากก็นับว่าเป็นหนึ่งข่าวดีเป็นแสงสว่างเล็กๆที่รู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีความใกล้เข้ามาอีกระดับหนึ่งแต่ว่าแน่นอนว่าก็ต้องติดตามแล้วก็เชื่อว่ามันเป็นเส้นทางที่อำนวยความสะดวกอย่างมากน่าจะ
ค่ะ
อืม
มีคนที่สนใจอยากจะเดินทางเยอะตั๋วอาจจะ
แพงนิดนึง
มีราคาที่ค่อนข้างสูงใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้อง
<laughs> แต่ระหว่างที่เรายังไปไม่ได้ก็สั่งของจากประเทศจีนก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วเรื่องการค้าเป็นยังไงมั่งครับผม
เพราะเปิด อ่า <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือเปิดเผยตัวเลขนี้ออกมาพร้อมกับตัวเลข GDP นะคะที่เปิดเผยมาน่าจะ
ฮะ
2-3 วันก่อนก็คือในเรื่องของการค้ากับต่างประเทศในช่วง3ไตรมาสที่ผ่านมาของจีนเนี่ยต้องบอกว่ามีตัวเลขเติบโต 10% ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ GDP นะคะนี่ก็คือตัวเลขที่เขาค้ากับต่างประเทศแล้วก็แน่นอนว่ารัฐบาล ชุดนี้ภายใต้การนำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเขายังคงยืนหยัดนโยบายเดิมต่อไปซึ่งเขาพูดมาโดยตลอดคือถ้าสมมติว่า ได้อยู่กับเขาในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาของการทำข่าวในจีนของดิฉันเนี่ยจะเห็นว่าเขาก็จะพูดว่าเขาเปิดประตูกว้างเปิดให้คนเข้ามาค้าขายในประเทศแล้วก็แน่นอนว่าเขาก็จะเอาของจีนเนี่ยออกไปขายต่างประเทศด้วยเพราะนั้นน่ะยอดการค้าระหว่างประเทศของจีนปีนี้อย่างที่บอกไปโตเกือบ 10% ก็อยู่ที่ประมาณ31ล้านล้านล้านหยวนนะคะก็คือประมาณ163ล้านล้านบาทของไทยในช่วง9 เดือนที่ผ่านมาของปีนี้แล้วก็แน่นอนว่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ
อืม
13.8% ก็คือเพิ่มขึ้นประมาณ92ล้านล้านหรือเกือบ93ล้านล้านแหละ
อืม
นี่เป็นตัวเลขส่งออกนะคะที่นำเข้าของจีนเนี่ย อาจจะด้วยความที่ว่ามันมีกระบวนการหลายอย่างเพราะนั้นน่ะตัวเลขอาจจะเพิ่มขึ้นน้อยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็คือเพิ่มขึ้นประมาณ 5% กว่าๆอยู่ที่ประมาณ 3.44 ล้านล้านหยวนหรือว่าคิดเป็นเงินบาทก็70ล้านล้านบาทแล้วก็แน่นอนค่ะว่ากลุ่มคู่ค้าซึ่งยังคงมาอันดับหนึ่งเหนียวแน่นกับประเทศจีนก็ยังคงเป็นประเทศสมาชิกอาเซียนของเรา
อืม
อา
อยู่นั่นเองค่ะ
อืม
ค่ะ
มีการเติบโตในช่วง3ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ 15.2% ก็คือจริงๆแล้วเขาเติบโตทั้งหมด เรื่องของการส่งออกนำเข้า31ล้านล้านใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือ กลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยก็ฟาดเข้าไป 15.2 ละก็ต้องถือว่า
โอ้
โอ้โฮ
เยอะ
ก็เยอะพอสมควรในขณะเดียวกันค่ะคู่ค้าอีกเจ้าหนึ่งซึ่งมาน่าจะค่อนข้างต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าเป็นการแข่งขันเนาะก็ต้องบอกว่าไม่สูสีเลยทิ้งห่างพอสมควรนะคือเรื่องของสหภาพยุโรปปีนี้เติบโตในช่วง9เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเติบโต9% คือของเราเติบโต15%เนี่ยก็ต้องถือว่าเยอะมาก
อืม ครับ
แล้วก็คู่ค้าซึ่งต้องเรียนทั้งสองท่านคุณผู้ฟังว่าสมัยก่อนที่ดิฉันเริ่มมาทำข่าวในจีนแรกๆย้อนกลับไปเมื่อประมาณ4ปีกว่าๆที่แล้วเนี่ย สหรัฐเคยเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของจีนแต่ตอนนี้ค่ะเวลา4ปีกว่าผ่านไปสหรัฐตกลงมาอยู่อันดับ3แล้วก็มียอดเติบโตในช่วง9เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่8%
อืม
อืม
เป็นต้องเรียกว่าเกือบครึ่งหนึ่งของอาเซียนเลยก็คือเราเนี่ยมาแรงมากในช่วงโควิดแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าเอ๊ะจีนมียอดการค้ากับเกาหลีใต้เนี่ย
อืม
อืม
เติบโตเนี่ย 7.1% ก็คือตามเรียกว่าถ้าเป็นการแข่งขันเนี่ยเราเรียกว่าจี้คอหอยสหรัฐเลยค่ะก็ต้องบอกว่าจีนเนี่ยทั้งสินค้าเกาหลีเองแล้วก็สินค้าจีนที่ไปเกาหลีเนี่ยก็ต้องเรียกว่าค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ
อืม อืม
แล้วก็แน่นอนว่าก็เป็นที่น่าจับตามองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวเลขที่เขาประกาศออกมาพร้อมกันเพื่อจะแสดงว่า สิ่งที่ทำมาตลอดระยะเวลา10ปีก็ไม่สูญเปล่าก็คือการค้าระหว่างจีนกับประเทศกลุ่ม BRI เราเรียก1แถบ1เส้นทางเนาะ Belt and Road
ครับ
อืม
Initiative ก็คือมีการเพิ่มขึ้นก็คืออันนี้แค่เฉพาะในกลุ่มคู่ค้าของประเทศ BRI นะคะเพิ่มขึ้น20.7% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็ประมาณ52ล้านล้านบาท
โอ้
ก็ตีเป็นตัวเลขง่ายๆอะไรเงี้ยก็คือจีนก็พยายามจะโปรโมทว่าเนี่ยทำมา10ปีละก็น่าจะเห็นผลอะไรบางอย่างแต่แน่นอนว่าก็ยังคงสู้กับประเทศในอาเซียนไม่ได้เรานี่ต้องถือว่าตั้งแต่โควิดมาในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นคู่ค้าจีนที่เหนียวแน่น
อืม อืม อืม
ดิฉันเชื่อว่าหลายคนมีคำถามค่ะ
ครับ
ว่าอะไรอย่างนั้นน่ะจีนส่งออกอะไรไปขายจริงๆเราเคยคุยเรื่องนี้กันไปครั้งหนึ่งละ
ครับ
แน่นอนว่าตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยก็ในเรื่องของเวชภัณฑ์ก็จะไปเยอะแล้วก็อย่างที่ปฏิเสธไม่ได้ที่ไปจากจีนแล้วทุกคนเห็นชัดเลยก็คือพวกเครื่องจักรกลแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเฉพาะเรื่องของเครื่องจักรกลแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
ในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการขยายตัว10%ก็คือต้องถือว่า 2 ประเภทเนี่ยครองสัดส่วนประมาณ 56.8% ของการส่งออกทั้งหมดของจีนก็คือกินไปกว่าครึ่งนะคะก็
อืม
ค่ะ
เป็นเรื่องของเครื่องจักรกลแล้วก็เครื่องไฟฟ้า
อืม
อืมใช่
อืมแล้วเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวก่อนกลุ่มประเทศ BRI นะครับพี่โบครับมีอะไรบ้างอะครับ
แต่ว่า ค่ะ
พวก
ก็คือกลุ่มประเทศ BRI เนี่ยเราก็จะเห็นว่ากลุ่มประเทศรายทางหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางก็จะมีหลายประเทศด้วยกันก็ตามเส้นทางเลยค่ะแล้วก็จะมีรวมไปถึงแอฟริกามีรวมไปถึงหลายๆประเทศที่เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับจีนคือจริงๆถ้าถามว่าไทยเนี่ยไทยน่าจะเป็น
ฮะ อืม
เกี่ยวพันเขาเรียกว่าเป็นเส้นทาง สายไหมทางทะเลคืออาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มประเทศโดยตรงในเรื่องของ
อืม อืม
BRI มากนักค่ะแต่ว่าก็แน่นอนว่าก็มีความเกี่ยวพันกัน
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งซึ่งหลายคนดิฉันเชื่อว่าไม่ทราบแล้วก็ ตัวดิฉันเองก็เพิ่งทราบเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะจีนเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนในช่วงหลายหลายปี 30 ปีที่ผ่านมาก็คือว่าในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ค่ะ จีนเนี่ยโดยเฉพาะมณฑลยุนนานเนี่ยมีการส่งผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งดิฉันว่าสองท่านผู้ฟังเดาไม่ออก
ฮะ
ค่ะ
นั่นคือกาแฟค่ะ
อะ
ส่งออกกาแฟมากถึงใช่
อืม ของจีนอะนะคะ
อืม
นึกออกไหมคะ
ไม่นึกไม่ออก
จากเดิมที่เราคิดว่าเราควรจะบริโภค
ชา
กาแฟ ส่วนใหญ่เนาะเราก็จะคิดว่าอันนี้มาจาก อิตาลีหรือเปล่ามาจากแอฟริกามาจากอะไรเงี้ยนี่ก็คือตอนนี้จีนเริ่มที่จะส่งออกกาแฟแล้วก็ในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้จากยูนนานเนี่ยส่งออกไป 18,000 ตันคือต้องบอกว่าเติบโตจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ย2 เท่ากว่าๆเลย
โอ้
นอกจากนั้นอ่ะสินค้าอีกประเภทหนึ่งซึ่งดิฉันอ่านเลยดิฉันยิ้มเลยแล้วดิฉันเชื่อว่าสองท่านผู้ฟังน่าจะยิ้มด้วย นั่นก็คือว่า เพื่อนบ้านในอาเซียนของเราหลายคนบอกว่าเป็นคู่ค้าเนาะซื้ออะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะเพื่อนบ้านอาเซียนเนี่ย ซื้อสินค้า ในเทศกาลคริสต์มาสจากจีน
อ่
อ๋อ
เป็นจำนวนมากค่ะ
า
ของ
โอ้
ซึ่ง
ตกแต่ง
ใช่อย่างนี้ก็ต้องฟิลิปปินส์ลำดับหนึ่ง่
ใช ใช่เพราะว่าสื่อหลักของจีนค่ะก็รายงานว่าเมืองอี้อูเนี่ยเล่าให้ฟังเมืองอี้อูเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการขายอีคอมเมิร์ซของจีนซึ่ง
ค่ะ
อืม
แน่นอนว่านอกจากเป็นศูนย์กลางอีคอมเมิร์ซของจีนในการจะไลฟ์สดขายสตรีมมิ่งอะไรก็ตามแต่ที่เราจะเห็นเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้าตกแต่งเทศกาลคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็กลุ่มลูกค้าหลักที่ซื้อจากที่นี่ค่ะก็คือประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนของเรา
อืม
อืม
แล้วก็มีญี่ปุ่นมีเกาหลีใต้แน่นอนว่า ก็คือเวลาที่เขาสั่งซื้อเขาจะสั่งซื้อเยอะๆเป็นตู้คอนเทนเนอร์ซื้อทีหนึ่งหนึ่งตู้เนี่ยก็จะคิดเป็นเงินมูลค่าเนี่ยหลายแสนหยวนดิฉันเชื่อว่าทั้งสองท่านคุณฟังนึกภาพออกเลยว่าคอนเทนเนอร์นั้นมันจะไปกระจายอยู่ที่ไหนในประเทศไทย
อืม
ซึ่งเวลาที่เขาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาบอกจริงๆแล้วว่าการสั่งซื้อคือตอนนี้ถ้าสมมติว่าจะมีออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามาอันนี้คือจะเตรียมไว้สำหรับคริสต์มาสปีหน้าเพราะว่าคริสต์มาสปีนี้เนี่ยยอดการสั่งซื้อมาตั้งแต่เดือนมีนาเมษาที่
อ๋อ
ว้าว
ผ่านมาละ
อืม
แล้วก็บริษัทเองเนี่ย
อืม
คือทางแหล่งผลิตใหญ่ๆที่EU เนี่ยจะจัดส่งแล้วตั้งแต่ในเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็แน่นอนว่าในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการสั่งซื้อปีหน้าสาเหตุที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะอะไรคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจีนมีการล็อกดาวน์หลายเมือง
อืม
อืม
แล้วก็
อ๋อเพราะนั้นต้องสั่งมา
แน่นอนว่าเรื่องของใช่เพราะฉะนั้นมันจะต้องล่วงหน้ามากๆเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนก็อาจจะคิดว่ามัน
อืม
อาจจะมีอุปสรรคในระหว่างนี้แต่ว่าแน่นอนว่าในช่วงนี้เนี่ยบริษัทที่ผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับคริสต์มาสเขาก็พยายามที่จะบอกว่าได้มีการเตรียมออกแบบสินค้าใหม่ๆสำหรับธันวาคมในปีหน้าเตรียมไว้แล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่ พออ่านแล้วก็รู้สึกว่ามีความเซอร์ไพรส์ว่าอ๋อเราเองประเทศเราเองเรียนเชื่อว่า ในหลายๆประเทศใน Southeast Asia แหละก็อยากจะเฉลิมฉลองกับเทศกาลนี้คือบางทีเรารู้สึกว่าเอ๊ะของพวกนี้ไม่ใช่แบบตะวันตกสั่งหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กลายเป็นว่าก็เป็นประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียง
อืม ภูมิภาคเรา
ค่ะ
ใต้
แหม
เนาะ
ในขณะที่
ครับ
สินค้าบางประเภทที่ตะวันตกสั่งจากจีนค่ะ
กำลัง ครับ
นั่นก็คือฮีเตอร์นั่นเองค่ะเพราะว่า
ฮีเตอร์ใช่ <laughs> ต้องทำยังไงให้มัน
<laughs> หนาวหนาว
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ประหยัดพลังงานนะ
ค่ะ
อุ้ยเราต้องติดตามกันต่อแล้ว
ใช่
ค่ะ
ล่ะครับพี่โบครับในคราวหน้าใช่โอ้อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับขอขอบพระคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราในวันนี้แล้วก็ข้อมูลที่แบบเด็ดๆใช
น่าสนใจมาก ค่ะ แน่นแน่นขอบคุณพี่โบมากๆเลยค่ะ
่ ขอบคุณมากนะครับครับ
ค่ะขอบคุณทั้งสองท่านใจเจียนแล้วก็ใจเจียนคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ขอบคุณครับนั่นคือคุณศิวตราสินภาสุธาดลเจ้าหน้าที่ภาคภาษาไทยศูนย์เอเชียแอฟริกาสถานีวิทยุโทรทัศน์กลางแห่งประเทศจีนนะครับมา
ค่ะ